สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเปิดหัวยามนะครับ มาตีต้นสามสิบบ่อรังกันครับ นี่นะเปล่าครับ เราชมกันได้เลยนะครับเดี๋ยว นี่ก็กำลังไอ ตี แม่ร้องอยู่นะครับ เราชมกันได้เลยนะครับคืนนี้ว่าหัวหน้ามีสวยไม่สวย ปังผ่านไปเลย เดี๋ยวก็รู้เออ
ลูกพี่
ถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้
นี่นี่ต้นแรกใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ต้นแรกครับ
ผมครับหลังเยอะๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้เดียวก็เอานะครับ เพราะว่า
ไปต้นไหนก่อนครับ
รังรังอ้อนครับไปข้างในเลยครับ
ยี่ฟ้าเลยไหมตอนนี้
นี่ที่ว่านะ รังสวยๆเลยครับ รังย่อย
นี่รูมนี่นี่สองหลังนี่รูมนี่
หนูรังหนูเต็บเลยวัวก้อนนะ
นี่เห็นไหม
นี่ถึงเวลาสามสิบได้น่ะ
อืม
เออตุกปีแล้วนี่
เราขึ้นอยู่แล้วเนี่ยหางช้างเราลง เนี่ยน่ะ
เออ
หางช้างเราลง
หนูบางต้นเลยรังหวานนะ อะเต็ม เลยมูฮีปลารังนั้นนู่นนู่น
อืม
หางช้างหางช้างเราลงแล้วเนี่ย
อืม
นั่นแหละมูฮีปลา
อืม เออเออ
นี่ครับนี่ต้นเรนะครับเพื่อนๆนี่ ถือว่าเต็มแล้วนะครับแต่ว่าเดียว ไปต้นแกดอกว่านี้นะครับ โอเคครับผม
ตรงท่านี้น้ำมัน
นี่ครับการตั้ม
ผ่านตามเจ๊เจ๊
เนี่ยครับ
ผ่านเจ๊เจ๊
ตอบปุ๊บปะปุ๊บปะ โอ้โยนแซง
ตอนนี้ผ่านเยอะแยะ
ฮะ
ผ่านเยอะแยะตอนนี้น่ะ
ผ่านป๊อปเป๊ะ
เยอะแยะ
อ๋อ
ผ่านตามเยอะแยะ
โอเค
เหมือนเท่งไง
เออตีมือแหละ ผ่านไปบ้างครับ
ปลื้มปลื้มครับหลังนี้ปลื้ม ต้นนี้ครับยังอีหลายต้นกันเลยแก
โอเค
นัดวันนี้ครับ เดี๋ยวรอชมกันเรื่อยๆนะครับคือว่ามีไม่หยุดย่อนแน่ครับ รอชมได้เลยครับผม
นี่ครับ โอ้ยน้ำครับผม ขึ้นทำก่อนครับผม กินนี่ลายรังนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับตีก้อนครับผม เดินเหมือนแจ้งนะครับ โอเค นี่ครับ เมื่อคืนเอาไม่หมดนะครับ ต้องให้พี่บ่าวขึ้นทำกลางวันครับผม นี่ครับ บ่าวผ่านไปนะครับ ผ่านไปใต้ใต้ เมื่อคืนถ่ายได้หลังเดียวนะครับ กล้องเมมมันร่วมนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายจากเงิน เมมร่วมครับผมเมื่อคืน เดี๋ยว อย่างเยอะอย่างเยอะอยู่สิบรังได้ครับ เดี๋ยวคอยดูตอนต่อเออตอนต่อไปนะครับ มันต้องรีบแล้วนะ ตอนนี้ก็คงจะได้ถ่ายกันท่านี้นะครับ นี่ครับ นอนครับ มันรอ กับ ตอนนี้พี่บ่าวพี่บ่าวกำลังขึ้นนะครับ กิ่งยังเมื่อคืนยังเหลืออยู่ประมาณสิบรังนะครับ แต่ผึ้งมันจะอยู่ตึงๆกันเลยนะครับ ตึงกันเลยเอาเลยตึงเดียวกิ่งนี้กิ่งล้างนะครับ เหลืออยู่ตามรัง เดี๋ยวพอพี่บ่าวลงตึงเดี๋ยวผมขึ้นกิ่งล้างนะครับ ได้ลำบากครับผมมันต้องแคบด้วยนะครับ เดี๋ยวคอยดูผึ้งรังเดียวได้แบบนั้นนะครับได้ได้ได้ สู้ถูกต้นครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมอาจจะถ่ายรังแรกรังนู้นนะครับ โอเค นี่ครับมาถึงรังครับผม ผึ้งจุดนี้ต้องตีแต่เดินเท่นะครับใน รองน้ำนี่ นี่ครับ มันจะไม่อยู่ถึงเดือนห้านะครับรังวันนี้ งูรังหนึ่งครับ เดี๋ยวใต้เก็บรังนี้นะครับมันร้อนลมพัดกัน เดี๋ยวค่อยดูผึ้ง รังสวยๆดีกว่านะครับ โอเคตัดก่อนครับผม กับวิว ต้นผึ้งเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปเลยกันนะเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็น น่าจะเห็นนะครับ รังไม่ใหญ่ รังใหญ่แต่ว่าไม่ใหญ่ มันท่ายถูกรังไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะมันต้องใช้เวลา โอ้วันนี้พกครบคือ มีพวกไอเรียบร้อย ลมนะครับ พี่บ้าวบอกเพิ่งลงนะครับจับกลางวันแก้เหนื่อยครับ กิ่งมันใหญ่นะครับ ต้องใช้ มองช่วยนะครับ เอาเลย หลังนู้นหลังใหญ่นะครับเพื่อนๆรู้เห็นไหมเห็น แกเลย โอเคครับผม นู่นครับหัวน้ำเก้าปีแล้ว ตึงนูหลังนูเดี๋ยวเอาไปเอานะครับเพื่อนไหม กลางวันต้องรีบไม่ได้นะครับมันร้อน นะครับวิว เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะครับ นี่คือพึ่งมันมาเร็วนะครับต้องแคบจับจุดนี้ โอเคครับผม ถ้าพึ่งจุดแค่พึ่งหมาไม่แค่วัวน้ำ แค่รังหย่อนอ่อนๆนู้ใช้ได้นะครับ จุดล่างโอเคครับผมนี่ครับตอนที่สอง จุ่มหมอครับ หมูกีปลาสามตัว โอ้ย หลายรังนะครับอยู่จุดบนด้วย ถ่ายไม่เห็นเลย หมดแรงครับผมตอนที่ร่อง นะครับ คนแค่ยังมีแรงครับเพื่อนครับ
ว่านี่มึงดิ เสื้อคุมตัวนี่
รังประตูครับผม เดี๋ยวดูตอนโครลงนะครับ นี่ครับ รังแรกลงมาแล้ว ไม่ปิดตานะครับรังนี้ เดือนสี่นะครับตรงให้นานจะปิดตาเดือนห้านะครับรังนี้ ถ้าอย่างเดียวนี่พอนะครับเดี๋ยวทำการปั้นนะครับ ตอนที่สองครับ โอเค ตอนที่สามครับผม ตอนที่สาม อ่อนเทียบนะครับ ตัดแต่หัวน้ำนะครับเพื่อนๆ ครับ ฮะ เพื่อก็ เพื่อก็ เออ อยู่อยู่ข้างใต้ผมนี่รังนะครับ เดี๋ยวก็จับ โอเคตัดก่อนนะครับลำบากครับผมกลางคืน โอเค ลูกกิ้งนะครับโค้งว่ามัน รังที่สองของค่ำคืน หวดแลลา ฮะ หลังนัว มี ส่งหัวน้ำ ตัดก้อนครับผมมองไม่มี กิ่งใหญ่ครับหลังนี้โอ้ นี่ครับ จะได้ครับผม เดือนสี่เดือนสี่ นะครับ พี่มาส่งให้เลยเลย พี่พากำลังกวาดอยู่ครับข้างหลัง โอ้ยจะได้จะได้ ตัดก้อนนะครับ
เล่ตัวนี้ตัวเมีย
โอ้ ตัวไหนมีตัวมีตัวมีด้วย โอเค นี่ครับ ดูแบบเว้ยไปเว้ย
สุดยอด อีสองอำเภอยังได้เลยนี่
คนละสามสิบโลแต่ว่า ต้องต้นนะครับนี่เที่ยวแรก เที่ยวแรกก็ขี้คลานกันเลย นี่ครับดูปลา
ไอ้บ้านพวกมีปลาฉลามกันบ่อน
ไอ้ตรงนี้คลองย้อยนะครับคลองย้อยน้ำไม่ค่อยมาก แต่ก็ยัง ไปมันแล้ววันที่ใต้
เรียกข้าวเข้ากล้องที่บ่
ไปในโจ้มาแล้ว
โอ้ยโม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  หนูไปวางลิงไง
นี่ครับ นี่สองตัวไม่ใช่ไม่ใช่เท่าไหร่ เหลางวดนะครับ โอเค เดินต่อกันลาว นู่นนู่นนู่นตัวตัวยี่ตัวยี่ตัวยี่ตัวนั่นแหละ นู่นครับ โอ้ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
อ่า
มามา
มับเข้าไปมับเข้าไปมับเข้าไป มัน นี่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  ขึ้นบนเลย
น่ะ
เออเขาว่าถ่ายรูปในน้ำด้วยนะ
โอเคไม่เอาว่า